สมมุติว่าเราหมัก10 วันวันที่10เราทำเทือกพอเราย่ำปุ๊บรถเราตะกุยข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนเท่ากับข้าวดีดเราไม่ยุบเลย
อื ม
คล้ายๆว่าพลิกดินไปพลิกดินมา
อืมพลิก
ใช่ก็เหมือนกับว่าเราย่ำล่อเนี่ยย่ำ3
หน้าพลิก
เที่ยวล่อ3 เที่ยวทำไมเขาดีดไม่ยอมหมด
อืม
เพราะว่าพอเราย่ำทำเทือกปุ๊บมันก็คุยข้างบนขึ้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนลงล่าง
จ้ะ
นั่นแหละ
แล้วลุงตีมาเห็นสภาพอย่างเงี้ยคิดว่าถ้าเราหมักในยาของลุงตีตองเป็ดเนี่ย คิดว่ามันจะเบาไหม
เบาครับ
อ่ะ
ถ้ามีรถย่ำผมการันตีเลยว่าเบา
อ่ะ มีรถอะมี
แล้วถ้าใช้ฟาร์มเข้มข้นได้ก็โอเคเลยแหละ
จ้ะก็เห็น
นี่เราจะเป็นคนทดลองก่อนว่า
อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัยมาดูแปลงนานะครับที่จะใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับวันนี้เราจะมาช่วยชาวนาที่จังหวัดสุโขทัยเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันนะครับป้าครับแนะนำตัวหน่อยครับ
จ้ะ
ลุงครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สังเวียนกัน
ผมนายสังเวียนโปยคุณโทษครับ
ค่ะ
ป้าครับ
นี่ชื่อสุรินทร์หรือบางออนโปยคุณทศ
อืม
ปัญหาในแปลงนาครับป้า
ปัญหามีแต่ข้าวดีดจะให้ลุงตีมาช่วย
เต็มเลยเนาะ
แก้ปัญหาข้าวดีดเนี่ย
เต็มเลยใช่ไหม
เต็มแปลงนาเลย
เต็มนาเลยไม่ได้ผลผลิตเลย
ไม่ใช่น้อยๆเลยทุกคน
เป็นมากี่ปีแล้วป้าเนี่ย
เป็นมาหนักเนี่ยคือปีนี้
ปีนี้คือหนักเลย
หนักที่สุด
กำลังออกเลยเนาะ
กำลังออกเลย
ชูช่องามเลย
ใช่มีแต่รวงโตๆทั้ง
หางเยอะเลยนะเนี่ย
อันนี้ลุงตัดไปรอบนึงได้ไหมเนี่ย
นั้นเลย จ้ะ
ไม่
เนี่ยเพิ่งตัดลองตัดตรงนี้
อันนี้เพิ่งตัดลองตัดนี่ข้างหน้าหน่อย
อ๋อลองตัดเนาะ
แล้วเห็นแล้วไม่ไหว
อันนั้นคือข้างในนะครับที่
มันไม่ไหว
จ้ะ
หนาๆนะข้างใน
ใช่
ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกเนาะ
ยิ่งตัดยิ่งแตก
ใช่ อันนี้ผมจะถามป้าว่าป้ายังไม่ใช้ตองแปดเนี่ยป้าโทรหาลุงตีเนี่ยป้ามีความมั่นใจประมาณไหนว่าลุงตีจะช่วยได้
ก็ 90%
ถึง 90% เลยเหรอครับ
มั่นใจขนาดนั้น
ใช่ ก็อยากให้ลุงตีช่วยได้ถึง 90%
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
ใช่
ค่ะ
ตองแปดเราจะช่วยแปลงนาแปลงเนี้ยให้ได้ข้าวกลับมาหรือเปล่านะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ ที่ทำให้ผลผลิตตกต่ำเนาะ นี่ค่ะทุกคน
คือปัญหาเยอะ
ข้าวดีดเยอะมากเลย
ข้าวดีดเยอะมากเลย
ข้าวดีดข้าวเด้งมีหาง เยอะแยะมากมายเลยเนาะ เป็นตัวที่ทำให้ชาวนาขาดทุน
ใช่
แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันเยอะเนาะ
ใช่
ค่ะ
ลงทุนแล้วไม่ได้ผลผลิต
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัส